Easy go. สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับรายการ Easy Go อี พี ที่สองแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับก็จะมีทั้งคลิปหลอนๆแล้วก็เป็นคลิปตลกโปกฮานะครับแล้วก็เป็นคลิปของเหล่ายูทูบเบอร์คนดังนะครับผม เดี๋ยวเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ โอ้ ห้องพักเมืองทอง แต่ละห้องนั้น ทางเดินที่ดูเงียบเหงา คือแค่เสียงซาวนี่ผมผมก็หลอนแล้วนะแค่เสียงซาวนี่ผมก็หลอนมากแล้วนะ และนี่จะจะให้ไปพักนี่ผมก็ไม่ไหวนะโอ้โห ลิฟต์ก็เก่านะครับ การจัดวางห้องเหมือนแบบทางเดินหนีไฟนี่โอ้โห คือบอกตรงว่า ชวนขนหัวลุกนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปครับ ต่างคนต่างหื่น
คุณต้องการอะไรจากผม
คุณจะอนุญาตให้ฉันนอนกับคุณได้ไหม ได้ไหมคะ
ดูหน้าพี่ผู้ชาย
กลับไปนอนซะ
ถ้าฉันจะนอนกับคุณล่ะคะ
ผู้หญิงเขาอ่อยแล้วนะ
คุณคงไม่คิดว่าผมเป็นพระอิฐพระปูนหรอกนะ
พระเอกพระบุญ
ฉันรู้ค่ะว่าคุณเมา แล้วคุณก็จะไม่ทำอะไรในระหว่างที่คุณเมา
ใครว่า ผมอยากจะทำทุกสิ่งที่ผมอยากจะทำทีเดียว
<laughs> ใครว่าผมอยากจะทำทุกสิ่งที่จะทำเลยทีเดียว นะเออได้ได้ได้อันนี้ผมผมชอบอยู่
Easy go.
เอ๊เซียนหลังวัยรุ่นอเมริกาครับผม โยโย่ บิวบองก็มาครับผม โอ้โหหลังในครับผม
อันนี้เป็นเพื่อนผม
อ้าวมีแจ็คแปปโฮด้วยนะครับ
แล้วก็วันนี้เขาก็มาเชียร์มวยนะเขาจะเป็นซุปเปอร์สตาร์
เอ้ยอย่างเท่ นี่ช่องนี่ช่องของไทยบ้านหรือเปล่าฮะ ช่องของเซียนหลัง ใครวะ ปั่นจักรยานมา เฮ้ย เฮียทิ้งจักรยานเลย
มีบ่ไอไอมีบ่มีบ่มีบ่ไอ
แก่บอมีให้แก่บอโอ้โห ทรงวัยรุ่นนิยมแต่สังคมไม่เข้าใจนะฮะ วันเกิดที่ใฝ่ฝัน โอ้ เฮ้ย คือ เอาเรื่องมากครับทุกคนเสียงคือแบบชาวร็อกชาวร็อกมาก เอาเรื่องเอาเรื่อง Easy Go ครับผม นี่เพลงฮิตเลยณหน้าทอง <laughs> ทำไมต้องทำมืออย่างเงี้ย เฮ้ย เฮีย คือแบบ เหตุการณ์เมื่อกี้มันเกิดไวมากแล้วคือถ้าผม ทำอย่างนี้กับแฟนผมล่ะครับผมจะเกิดอะไรขึ้นครับผมทุกคน เมื่อผมคุยกับแฟนต่อหน้าเพื่อน <laughs> ไอ้เชี่ย เออนี่คือใช่ไหมนี่คือใช่โอ้โหแล้วผม เออนี่อันนี้คืออันนี้คือใช่ เวลาแบบเราคุยโทรศัพท์กับแฟนนี่ก็จะจะมีเพื่อนๆที่แบบคอยแซวนะฮะคอยหยอดหยอดมา <laughs> เอออันนี้อันนี้ใช่อันนี้ใช่ Easy go ครับผม แม่พาหนูออกไปทีหนูเลิกไม่ได้เลิกอะไรเขาร้องไห้ทำไมฮะ
แม่พาหนูออกไปที หนูเลิกไม่ได้
<laughs> เลิกติดทีไม่ได้ไอ้เหี้ย อ่าบางทีหัวใจผมอะ
บางทีหัวใจผมมัน
มันก็ไม่ได้เข้ม
มันก็ไม่ได้เข้มแข็งพอที่ให้ใครมาเหยียบย่ำนะ
แล้วพี่แจ๊ดก็พูดดีนะ
ว่าด้วยความรัก
อ
ฉันคงจะไม่เหมาะต่อให้อ้อนวอนตัวเธอกลับมาก็คงเหมือนเดิมจบเธอจากลาแต่ว่าสุดท้ายก็รู้ไม่จำเป็นไม่ได้มี
ืม หล่อเลยครับพี่พี่แจ๊ด พี่แจ๊ดหล่อมาก Easy go ครับผม อันนี้ก็คือคลิปทั้งหมดของวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
หัวใจผมมันมันก็ไม่ได้เข้มแข็งพอที่ให้ใครมาเหยียบย่ำนะพี่รู้ปะ
ว่าด้วยความรักฉันคงจะไม่เหมาะต่อให้อ้อนวอนตัวเธอกลับมาก็คงเหมือนเดิมจบเธอจากลาแต่ว่าสุดท้ายก็รู้ไม่จำเป็น
Easy go.